สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกับช่องน้องน้ำเพชรนะคะ วันนี้อากาศเย็นสบายนะคะ วันนี้วันเกิดนางทุกคน
เอาไปจ้าสวยแล้ว
สวัสดีค่ะวะ สวัสดีค่ะน้องเพชรว่าสวัสดีค่ะหนูเป็นสาวแล้วนะวันนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะใส่บาตรนะคะ เราไปดู พี่ๆมาใส่บาตรกับน้ำเพชรเต็มเลย พี่สายฟ้าก็มานะคะ นี่ น้องอรไทยก็มา มารอใส่บาตรกับน้ำเพชรนะคะ มารอใส่บาตรพร้อมน้ำเพชรนะคะ มาดูนี่ก็จะเป็นสถานที่การจัด งานวันเกิดของน้ำเพชรนะคะ ถ้า สั่นก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะ จะสั่นมากเลยเราเดินนะคะ อืมพี่อรไทยหลวงพ่อก็มาแล้ว พ่อก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดู
เอาเงินเจ้าค่ะ
โอ้งั้นมาซอยงานก็ต้องเงินเจ้าของนำตัวเนาะ
ไปดู
เอาใส่บาตรแล้วได้สิใส่บาตร
เปิด
มาดูพี่สายฟ้าก็มา พี่สายฟ้ามาใส่กับน้ำเพชร นะคะ
โอ้เสียนะ
เรามาดูนั่น น้องอรไทยใส่ด้วยเบียร์
มาใส่กับน้ำเพชรนี่
น้องพ่อก็เดินมาแล้ว นี่ จะใส่บาตรไหมนี่ กวนพี่ฟ้าอยู่ อืมแม่ก็ใส่บาตร ใส่บาตรแล้วนะคะ น้ำเพชรจะคุยเสียงดังใส่บาตรก่อน เพชรไม่กล้าร้องเลยน้ำเพชรรู้เหมือนกัน
พี่สายฟ้า สามสาว คิดเห็นแต่เขามองเห็นแต่โตกิน
อืมพี่สายฟ้า
กินอาหาร
สายฟ้าก็มา
ดูพี่ฟ้ากับน้องน้ำเพชรจะทำได้ไหมคะ
น้องน้ำเพชรนี่ มองหน้าแต่พี่ฟ้าเลยกลัวพี่ฟ้าหนีพี่ฟ้าไม่หนีไปไหนดอก
มาวัดตัวนั้น มาจออะไรอยู่ มาเก็บ เก็บ เก็บ
อืม ขอโทษด้วยขอโทษด้วย
มาเก็บ เก็บ
อืมน้ำเพชรใส่บาตรนะคะ
ใช่ เก็บมาโอ้ยมามองมองมา เก็บใส่
เธอใส่ต่อพี่ดาวใส่ต่อเลย
ใส่แล้วน้ำเพชรใส่แล้ว ไม่หอมแล้วน้ำเพชรไม่หอมหลวงพ่อนะ
เก็บ เก็บเก็บ ใส่บ่
นี่อรไทยใส่ด้วยเบียร์ ให้อรไทยใส่ด้วยเรือหนึ่ง
เจ้าของกระท้อยให้อรไทยเขา
อืมพี่ฟ้าก็ใส่นะคะ จะชุลมุน ขนาดจะชุลมุนนะคะ
เห็นไหม ดูมา เก็บ
<laughs>
เก็บ เก็บเก็บไหม
พี่ฟ้าก็ใส่บาตรเออน่ารักจน มีแต่คนรู้ความ นี่ก็จะรับพรน้ำเพชรนั่งลงแล้ว อืม สาวๆนั่งรับพรกันนะคะ โอ้ น่ารักแจะ เนี่ย น้ำเพชรนั่งไม่ได้นานทุกคน ตัวใหญ่มาก อ้วนมาก นั่งไม่ได้นาน แต่หนูก็ต้องนั่ง เพราะว่ามันเกิดหนู น้ำเพชรว่า <laughs> ดูพี่ฟ้าก็ลุกแล้ว น่ารักมากเลยทุกคน หลังจากที่น้ำเพชรใส่บาตรเสร็จแล้ว วันนี้ได้ใส่บาตรแล้วนะคะ วันเกิดหนู นะคะ วันเกิดอายุสิบห้าปีนะคะ เป็นนางสาวแล้ว เป็นสาวแล้ว
อันนี้มูว่าท่านเนี่ยมาหลายซื้อนี่
เป็นสาวแล้ว น้ำเพชรเป็นสาวแล้ว นะคะ เออน้องอรไทยก็มาด้วย มาพี่น้ำเพชรแต่เช้าเลย มาคุยกับพี่น้ำเพชรแต่เช้าเลย พี่สายฟ้าก็เหมือนกัน
มาเมืองว่าน้องว่าไทยสิไปจังไหนมาจังไหนเด้อมื้อนี้
มาคุยกับ พี่น้ำเพชรแต่เช้าเลย นะคะ กอดน้องแล้ว
เยอะเพื่อนเยอะ
วันนี้น้ำเพชรเพื่อนเยอะ
ฟ้าถือตะกร้ามาให้น้ำเพชรเลยทางนี้ทางนี้
นะคะ
ถือหอดหรือจะมาถือหอดถือโต๊ะกินก้อนนี้จังไหน
เก็บเก็บเออมาเบี้ยเยอะเบี้ย
พี่ฟ้าจะทำอะไร นี่พี่ฟ้ามีอะไรมาเซอร์ไพรส์ทุกคน หลังจากใส่บาตรแล้ว พี่ฟ้ามีอะไรมาเซอร์ไพรส์
จับไอ้ตัวเลย
สายฟ้าถือตะกร้ามาให้น้องน้ำเพชรนะคะ
เออ พี่ฟ้ามีอะไรมาเซอร์ไพรส์น้ำเพชร เรามาดู โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยน้ำ
น้ำเพชรบอกว่าเออของคนฉันนะคะฉันกิน
โอ้พี่ฟ้าเอาของขวัญมาฝาก
อยากลอยออนแล้ว
เออฉันกินก่อน
พี่ฟ้าเอาของขวัญมาฝาก
จะพี่วะ
ของขวัญวันเกิด
ขี่แล้วบัดนี้
เพชรนะคะพี่ฟ้ามาให้
พี่ฟ้าเอาของขวัญมาฝากนะคะ ขอบคุณพี่ฟ้ามากๆนะคะ
เดียวเลย
ฟ้าเอาของขวัญมาให้
อร่อยไหมน้ำเพชรของพี่ฟ้า
นะคะ
งานเป็นยุคนี้แล้วบ่
ฟ้าได้รักของขวัญให้พี่ฟ้ากินด้วยวะ
ฟ้าอ่ะ ฟ้าจกบ่ได้ดอก
<laughs> พี่ฟ้าจกไม่ได้
เล็กกว่ามือ
อืมกินด้วยกันเลย
ใครได้มากินกับพี่
เออ
อรไทยไม่มีของฝากมากินอย่างเดียว
<laughs> น้องอรไทยมากินกับพี่วะ
ไทยวันนี้บอกว่าไม่มีของฝากให้พี่นะคะแต่ว่า
โอ้ อะไรไทยมาฟ้าหอบเอาหอบเอาเลยวะ
น้องอรไทยจะกระเป๋ามาห่อนะคะ
นี่ให้น้องอรไทยกินด้วย
นะคะวันนี้
นี่พี่ฟ้าห่อของขวัญมาให้น้ำเพชร
ไม่เป็นไรค่อยมาเป็นเกียรติน้ำเพชรเนาะ วันนี้น้องอรไทยขอห่อกลับบ้านนะคะ ไม่มี
ถอยไป
น้ำ
อะไรฝาก
ถอยไป
เพชรจะเดินมานี่แล้วนี่
ให้แต่ของฝากของพี่น้ำเพชรนะคะ
ถอยถอยถอยไปถอยจะภาพจะได้
จะเดินมานี่แล้ว อย่าพึ่ง อย่าพึ่งกิน
เวลาพวก
จะพาขอลุยงานก่อน
เดี๋ยวจะไปจกกับปากหนู
มาเวลาอยู่เวลายืดเลย
ถึงเจ็ดโมงยัง เดี๋ยวจะไป ที่
นี่
ที่ทองคำ
มามา
นะคะวันนี้ เช้านี้นะคะน้องอาไทยไปแต่งตัวก่อนลูก
เดี๋ยวพี่น้ำเพชรก็จะไปอาบน้ำก่อนนะคะ
จะไปแต่งตัวก่อนนะคะแต่งตัวสวยก่อนนะคะวันนี้
หลังจากใส่บาตรเสร็จพี่เบียร์ก็พามาอาบน้ำเมื่อกี้น้ำเพชรใส่บาตรไม่ได้อาบน้ำทุกคน ใส่บาตรไม่ได้อาบน้ำหลังจากใส่บาตรเสร็จเราก็มาอาบน้ำนะคะ มาอาบน้ำ เรามาอาบน้ำก่อนนะคะ หนาวไหมน้ำเพชร พี่แค่ก็ยังไม่อาบน้ำเลย พี่ควานก็ยังไม่อาบน้ำให้แต่น้ำเพชรอาบน้ำ <laughs> หนาวไหม เพชรว่าโคตรหนาวเลยพี่แคท อากาศแบบนี้ด้วยหนาวมาก ไหนพี่ฟ้ารอไหม พวกพี่ๆรอไหม อาบน้ำนะคะวันนี้วันเกิดน้ำเพชร อาบน้ำ ควานก็อาบน้ำให้ ดูน้ำเพชรอาบน้ำสวยมากทุกคน ดำสวยมากเลย หลังจากที่อาบน้ำเสร็จ แต่ไม่อยู่นิ่ง ไม่ยืนอยู่เฉยๆ เหมือนเด็กเลยอ่ะทุกคน ดื้อมาก นี่วันเกิดนางนะคะ นางว่าขอสักวันพี่แคท ขอ ขอสักวันนะพี่แคท นางก็จะอายุ ครบสิบห้าปีแล้ว นางก็จะเป็นนอสอเป็นสาวแล้ว ถ้า ถ้าเรียนก็อยู่มสามเพชรขึ้นมสาม <laughs> เด็กน้อยมสามยังตัวใหญ่เถอะ เด็กมสามตัวใหญ่มากทุกคน เด็กมสามตัวใหญ่มากเลย แต่ทำตัวเหมือนแต่แต่ทำตัวเหมือนเด็กนะคะ แต่ทำตัวเหมือนเด็ก แต่ตัวใหญ่มาก แต่ทำตัวเหมือนเด็ก นะคะ
เออมึงจะได้มุนไปครับ มึงต้องล่างดาบมาท่าน มุนไหม มุนไหมเร็วมุนมุน
นะคะ วันนี้ เป็นวันเกิดน้ำเพชร
ถอยถอยถอย
เพื่อนก็มาเยอะนะคะนี่เพื่อน
ตื่นเต้นแท้แต่เศร้าแต่เจ็บ
ตื่นเต้น
มามามา
ร้อง ตื่นตั้งแต่ตีสี่ทุกคนน้ำเพชร ตื่นตั้งแต่ตีสี่จะตื่นมาทำอะไร ได้ยินเสียงตื่น ตื่นมา ตื่นเต้นวันนี้วันเกิดหนู ตื่นเต้นนะคะ นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปด้วยภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักของน้ำเพชร อาบน้ำนะคะ สำหรับวันนี้ พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ